ไก่ย่างโบราณสองพี่น้อง ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อย คุณอรพินรอดสิริ หรือคุณมด อายุ 31 ปี เล่าให้ฟังว่า เจ๊นุชและเจ๊สม เจ้าของร้านไก่ย่างโบราณ ที่ขายประจำในตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อย ได้สะสมประสบการณ์ขายไก่ย่างมานานกว่า 25 ปี จากการปรุงรสโครงไก่ให้มีรสชาติหวาน หอม อร่อย และพายเรือขายในคลองย่านวัดปากคลองมอน หมู่ 14 ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อชาวบ้านเห็นควันโขมง และกลิ่นไก่ย่างลอยมาแต่ไกล ทุกคนก็จะมาที่ท่าน้ำเพื่อรอซื้อไก่ย่างของเจนุชและเจ๊สม จนเป็นที่ชื่นชอบของคนย่านวัดปากคลองมอน จากไก่ย่างที่ขายในเรือ ตอนนี้ได้ย้ายขึ้นมาขายบนบก ที่ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อยเรียบร้อยแล้ว ไก่ย่างจะเป็นซี่โครงไก่ที่มีเนื้อและหนัง โครงไก่แดงย่างขายราคาไม้ละ 20 บาท รสชาติของไก่จะหวาน มัน และมีสีแดงจากสีผสมอาหาร ไก่หมักเครื่องเทศทำให้มีกลิ่นหอม เจ๊นุชและเจ๊สม เริ่มขายไก่ย่างโบราณ มาตั้งแต่เปิดตลาดน้ำวัดศรีวารีน้อย จนถึงปัจจุบัน รู้สึกขอบคุณทางวัดที่เปิดโอกาสให้แม่ค้ามาขายของ เพื่อเพิ่มรายได้ หากชอบรสชาติไก่ย่างโบราณ แวะมาอุดหนุนได้ที่ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวารีน้อย